พูดดิ พูดดิ Socialcam อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้องๆนะคะ อาหารเช้าค่ะ มื้อวันที่สิบสองค่ะ มื้อตรุษจีน หลังตรุษจีนค่ะ
กินอะไร กินอะไร
วันนี้มากินซุปกระดูกหมูค่ะ เขาเรียกอะไรได้จังกึ๊บ
อร่อย
โอ้
เดจังคือบ้านของคน
เห็นจังกุก
เฮจังคือมันหนังเฮจังกุก
ค่ะ
นี่นะคะ อาหารเสริม
มากินข้าวกับแดจังกึมอ่ะ
ไม่ใช่แดงจังกึม
จังกึมเดย์ก็ไม่รู้
เฮจังกุกใช่ไหมยัง
เฮจังกุ
เฮจังกุก นี่นะคะวาซาบิ ละลายกับซอส และนี่คือกิมจิ นี่คือหัวไชเท้าดอง และนี่คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะยัง
เจงจัง
ติ่งจ้าง และนี่ก็พริกกระเทียม หอมใหญ่
เคนจัง
หัวหอมใหญ่ อันนี้ก็คือ ข้าวสวย เวลากินข้าวก็เขย่า เขย่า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  เดี๋ยวมันจะกลายเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ
อ้าว ก็นึกว่ามายากลค่ะ เขย่าแล้ว
มากับพี่แอร์
เป็นดอกไม้ออกมาหรือเปล่าคะ
กับเจ๊หลิง
เจจริง
เจ๊จริง แล้วก็
ดาดารินค่ะ น้องดาสุดสวย
ดาริงดาริง ดาริง
ดาริง ดาริง ดาริงนะคะ
ตอนนี้รอกระดูกหมูนะ ดูบรรยากาศในร้านไปก่อน มีแต่ผู้ชาย
แต่ผู้ชาย
วันนี้มาเป็นอาหารตายผู้ชาย อะ
อืม อ๋อกูไม่ได้เข้ากล้อง อันนี้อายียีปวก
อะไรพอแล้ว ค่าตัวแพง
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
มาแล้ว
ดีๆเบอร์บี้
มาแล้วมาแล้ว
มาเสิร์ฟแล้ว
ออกสื่อสื่อกูเยอะอย่างเลย
มาแล้วนี่นะคะ ร้อนๆเลย
เออ
ว้าว
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่กระดูกหมูเนี่ยเห็นปะร้อนเลย ด่วนถ้ากินแล้วลวกปากเลยนะ
อะไรกันไปกันไปอย่างงี้
ให้เขายกให้
กินกินรับซุปหน่อย
เขายกให้ดีกว่ากลัว นี่ของฉัน นี่ของแก
ที่บอกว่ายกให้ ทีม
นี่
ใส่กระดูก
นี่ถังใส่กระดูกค่ะ กินแล้ววะ อันไหนคะ
ที่ชวนค่ะ
พี่แอร์ ถ่ายบรรยากาศให้หน่อยดิ กล้องหลัง
ก็นึกว่าให้ดูผู้ชายฝั่งนู้น
เอาให้ดูผู้หญิงคนนี้
เอาใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ
โอเค หยุดได้แล้ว